เป็นเวลาตี 4นะครับ เตรียมของกำลังจะไปเที่ยวกัน อันนี้จะเป็นพวกเนื้อต่างๆ จัดเป็นแพ็คเรียบร้อย มีของเล่นแคมป์ ของที่เตรียมมาไป ปึ้ง ปึ้ง หมูยง เบรก หนึ่ง เป็นทอง สองขวด เหลือไปเตรียมไปว่าทริปแรกจ้ะ แก่งกระจานนะ แค่ทริปแรกที่นี่นะ ตอนนี้เราออกจากบ้านนะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณตี 5วันนี้มุ่งหน้าไป แก่งกระจาน ตอนนี้เรามาถึงที่ Bambusa Camp แล้วนะคะ เธอตรงนี้ก็ work ตรงนี้ก็ร่มเยอะเลยอะค่ะ พี่ตรงนี้มันร่มทั้งวันไหมคะ
ลูกชายเขาก็มาตอนเย็น
ตรงนี้ปะล่ะเนี่ย ตรงเนี้ยสวยเลย อะไรซาโม วิ่งเรื่อยเปื่อย อันเนี้ยค่ะ น่าจะร่มทั้งวันเลยตรงเนี้ย เพราะว่าต้นไม้มันบังตรงนี้ด้วย
อันนี้ดูแดดมั่งไม่เป็นไร ถ้าแดดตรงนิด
วันนี้เราน่าจะเหมาที่ Bambusa เลยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าหน่อยกับพี่ต่อแล้วก็เวลามาเที่ยวเนี่ยจะมากับกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัวเนี่ยคือเราจะเลือกมาวันธรรมดาวันอังคารวันพุธพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะพยายามไม่ติดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยเพราะว่าหนึ่งเลยคนมันเยอะมากๆแล้วก็เราอาจจะแบบหาจุดที่กลางได้ค่อนข้างน้อยแล้วก็ห้องน้ำก็ต้องรอกันเพราะว่าเวลาตื่นเวลาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามที่จะมาวันธรรมดาก็แบบเหมาแคมป์ไปเลยทั้งหมดสบายกว่าแล้วก็คนไม่เยอะด้วยนะคะ
เพราะผมมีเชือกยาวแล้วก็สาย
มื้อนี้นะคะเดี๋ยวจะทำไข่ข้นกุ้งนะคะ
เชือกผมยาว
เมนู
เหลือเฟือเลย
ไข่ข้นกุ้งตอนนี้ก็ย่างหมูสเต๊กกินพังๆไปก่อนนะ
10 เมตรอะเชือก
ตึง
อ๋อขดสีนั่นเหรอ ไอ้ขดสีเขียว
สวัสดีค่ะเราอยู่กันที่Bambusa Camp นะคะอันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยเพราะว่าเมื่อเที่ยงทำกับข้าวแล้วก็กินข้าวไปแล้วเดี๋ยวหน่อยจะพาไปดูบรรยากาศนะคะเรามากันครอบครัวเดียวเลยอะไม่มีใครเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะรอบนะ ถ้าช่วงปีใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะแบบคนเยอะพอสมควรเลย สวยมาก วันนี้ก็ไม่มีใครมาเลยนะคะ เนื่องมาจากเหมือนที่เราบอกเรามากันวันอังคาร ส่วนใหญ่เราจะมาอังคารพุธพฤหัสศุกร์ แบบนี้เป็นต้นมันก็เลยจะแบบ ไม่ค่อยมีใครมาใช้บริการเท่าไหร่ วันนี้ก็ มาลานกลางเต็นท์อีกเหมือนเดิม ลูกหมาตกน้ำเคยเห็นไหม
สติ๊กเกอร์แล้วส่งพลัง
จะเป็นโคแมนก็ได้ จะเป็นอะไรนะสโนอะไรนะ
เอาพริก
สโนพิกก็ได้
ได้หมดเลย
ได้ทุกอย่าง
อะไรไม่รู้แต่ว่าเครื่องดื่มเนี่ย เบาหวานแดกงานนี้แหละ บอกเลย 1ชุดโต๊ะเก้าอี้ค่ะ 2พัดลมต้องมีกล่องใส่อุปกรณ์ก็ดีนะคะ เพราะว่าเวลาขนมาจะยิ่งทำให้ ไม่เปลืองพื้นที่ในการขนจ้า อีกหนึ่งแผงครับ แยกไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระติกแยก จะใส่พวกอาหารต่างๆ ด้านในแล้วก็เก็บได้เยอะนะคะ แล้วก็อันนี้เก็บความเย็นได้ดีมากๆเลย ตัวนี้จะเก็บความเย็นได้ดีมาก แล้วก็อีกถังหนึ่ง แยกไปเลยครับ ใส่เครื่องดื่ม จะได้ไม่เหม็นคาว พวกอาหารคาวเวลาเอามาเนาะ อันนี้แม่บ้านชอบมากจ้ะ ควรมี อุปกรณ์นะคะ ล้างเสร็จจะได้มีที่แขวนตากให้แห้งนะจ๊ะ สำหรับใครที่ไม่อยากเดินไปเอาน้ำไกลนะคะ ก็จะมีถังน้ำแบบนี้ เอาตั้งไว้จุดใกล้ๆแคมป์จะได้ไม่ต้องเดินไปจุดล้างมือไกลๆ ถังขยะพับได้ครับ ตัวนี้สะดวกมากเลย ใส่ถุงดำเข้าไปด้านในแบบนี้ แล้วก็สามารถทิ้งขยะได้สะดวก พับเก็บง่าย
เย็นร้อนๆต้องเล่นน้ำครับ
แยกมาให้ไกลจากจุดที่นั่งนะคะ เวลาใส่เศษอาหารจะได้ไม่มีมดขึ้น อันนี้จะเป็นเต็นท์ของหน่อยเอง เป็นกระโจมน่ารักน่ารักนะครับ นี่บรรยากาศ
เร่งไฟอีกนิดได้ปะ
อ๋อ หิวเหรอ
มันดูจืดอันนี้ฮะ
ไม่หมูมันช้า มันหนา
อ๋อหมูมันหนาเหรอเร่งได้ เออ
อีกสักนิดหนึ่งก็ได้เลย
อ่ะแล้วพวกที่ไอ้นั่นมัน
แต่ไข่ที่มัน
ใช่ พวกนี้แม่งทำสลับชื่อมีชื่อด้วย
ดีจัง
ต้องมีสักกิ่งหนึ่งอะ รับแดด บอกว่าเอม
ถ่ายพิ
แม่งบินได้4 กิโลสัตว์โคตรไกลเลย มันก็เลยเอามาบินที่หายบอกอ้าวไอ้เฮียแล้วบอกบินได้4 กิโล โม คุยไป กุ้งกุ้ง นี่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  ซื้อมาทำไมบอกไม่ต้องซื้อ นี่หมูเต็มเลยสัตว์นี่หมูย่างอีก อยู่ไหนแล้วเนี่ย ให้เลยมาหน่อยนึง เออแต่ว่าพอ GPS อ่ะมันบอกให้เลี้ยวซ้ายตรงทางเข้าแคมป์อ่ะมันจะมีป้ายบอกให้ตรงไปอีก 500 เมตรเว้ย
ต้องกรีดอะไม่กรีดแม่งสุกช้า
กระเป๋าไป
ตั้งไหนอ่ะ
ยุ่งไว้นะ
ใช่
ถ้าแบบว่ากินธรรมดาแล้วมันก็ไม่ได้ feel อะนะ
เฮ้ยมันไม่ได้ดิพี่
ใช่
นะพูดถึงอะนะ
มันจะช้าด้วย
เพราะว่าทุกคนจะพูดเหมือนกันว่ากูรู้สึกกูเหมือนเพิ่งกินข้าวเที่ยงไปข้าวเย็นถึงแล้วเหรอวะ
เหมือนกินทั้งวันเลยว่าไปจะ กว่าจะทำเสร็จไปจะ
ทำอะไร
เน่เน่เน่ ต้นก็ได้ที่เปิดแล้วก็ที่ ออกแล้วไม่ให้เข้าแล้วนะไม่เอานะ
น้ำแข็ง
อืมงานมินิมอลงาน
งานไร้สาระเนี่ย สั่ง
ใคร
ค่ะ
ไปแล้ว
ก็จะเอาก็ขายไปเลย
มึงส่งให้กูดูทำไมวะ
ถ้าเผื่อแบบมันก็เผื่อว่า อนาคตมันอาจจะไปขายที่อื่นแล้วมันแบบว่ามีร้านตั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีหน่อย
เสร็จแล้วว่าได้แล้ว
ไกลตัดออกเลย
อ๋อ นั่งนิ่งเลยแพนด้าบอกสบายจริง
เก็บไว้เฉยๆเลย
เรียบร้อยผัดรากผักชีไปด้วย
ดีเหมือนกันพี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
สีอะไรสีอะไร
ไม่มันกำลังกลางไอ้นั่นข้างในอยู่
แล้วงานอยู่ไหน
อ๋อกลาง inner อยู่ต้องดูข้างนอกถ้าเรียบอย่างเงี้ยก็เดียวดีแต่ถ้าเกิดเป็นหยัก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 เหมือนภูเขาหน่อยอย่างเงี้ยก็เป็นโฟแมน เอาหน่อยหน่อยร้อนมากพี่หน่อยห่วงหนู
ฮะ ไม่เฟกไม่เฟก
เวลาหนูไม่ใช่
ได้
ห่วงจริงเพราะเวลาหนูนอนหนูสะบัดหมดเลยไงกระทงกระทะกูจะหล่นพังหมด
ไอคนนั้นมันสายญี่ปุ่นของเรามันมาสายเกาหลีว่ะ
อืม
<laughs> ไอคนที่เราดูชื่ออะไรนะที่มันทำแบบ ทำข้าวหน้าอะไรอะ
ทงคัตสึ
ทำข้าวปั้นทำอะไร
ร้อน
ทีนี้ หยิบน้ำมันงามาให้หน่อยค่ะ
เห็ด
ไป
ถ้าไม่สวยช่างแม่งให้มันกักแต่
เราควรจะมีน้ำใจแล้วพี่ ไม่ต้องแล้ว ไม่สวย
พี่พูดถึง ถ้าแบบว่าไม่ได้ดูเลยนี่คือใครไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวหน่อยคนเราไม่รู้จัก
นี่อะไรอ่ะ
ต๊อกบกกิ
พะแนงเหรอ
อืมอร่อยดีเหมือนกุ้งหัวใจ
ใส่ของครับพี่
ใส่ของล่างครับ
สุดยอดของเลยเนี่ยทำ
อืม
นี่ยูทูบปะเนี่ย
YouTube
ที่พี่ต่ออยากกินนะเนี่ยเห็ดหอมเนี่ย
ก็ยิ้ม เสร็จยัง
ดูรู้สึก
อันนี้จำเป็นจริง
หนึ่งสองสาม
สไลด์บางกว่าเมื่อวานเนื้อชนิดเดียวกันแต่อันนี้สั่งแบบเอามาต้มชาบู
พลิกซ้ายพลิกขวา
ควายแปลว่าควายแปลว่า
โง่ควาย
ฝันฝันไงฝันคือควาย
แต่ว่ามึง
อ้าวโคแมนกูลงพื้นไปแล้ว